มันคงใกล้ถึงเวลาที่เราจะต้องอำลาในเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วนะคุณผู้ชมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไทย 337 เลเวลตัวละครล่าสุดก็อยู่ที่ 125 นะครับ พลังรบอยู่ที่ 38 ล้าน อันดับใน PVP ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย แต่เอาจากใจจริงๆ ผมอยากขาย ID นี้มากเลยครับ เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปดูรายละเอียดตัวละครทั้งหมดไอเทมต่างๆที่ผมได้มี รวมไปถึงราคาที่ผมจะตั้งขาย เพื่อที่จะอำลาเซิร์ฟเวอร์นี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุด คุ้มที่สุด และโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆ ทุกๆท่านได้เลือกสรร เพียงแค่แจ้ง UID ชื่อตัวละครและเลขเซิร์ฟเวอร์ภายในเกม ที่เราสามารถเข้าไปดูได้ในร้านค้าการเติมเงินของเกม และ UID จะอยู่ที่มุมด้านล่างซ้ายตรงนี้ หลังจากนั้นก็เข้าไปค้นหาคำว่า Richman Shop ใน Google หรือจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็สามารถเลือกเติมเกมได้เลยชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Roblox Razer Gold Garena TrueMoney Wallet รวมไปถึงแอปดูหนังก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทยสำหรับวันนี้กระผมเองจะมาประกาศอำลาเซิร์ฟเวอร์ 337 ในเซิร์ฟเวอร์ไทยอันนี้นะครับผมพร้อมๆกับการขาย ID นี้ไปด้วยสำหรับ ID นี้เนี่ยก็จะเป็น ID หลักของผมนะที่อยู่มาอย่างยาวนานมากๆนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ 337 โดยเด่นๆอย่างแรก ID นี้ไม่ได้ผูกติดกับ ID อีเมลเลยนะครับผมส่วนพวกตัวละครก็มีบ้างเล็กน้อยนะถึงแม้ว่าบางตัวก็จะไม่ใช่ตัว meta หลักๆก็ตาม แต่ถ้าจะให้เอาแบบดูดีเด่นๆเลยก็ Super Dark Shai SSR บวกจ้ะอัศวินจักรกล SSR บวกจ้ะแฟดประกายแสง SSR บวกจ้ะหรือเกริวกันชุบ SSR บวก 4 ตัวนี้ยังคงเป็น meta หลักอยู่นะจ๊ะ หรือถ้าใครอยากจะเล่นความเร็วของเจ้าตัวซอมบี้แมน SSR บวกก็สามารถเปิดได้นะ แต่ก็ต้องเติมเงินตั๋วดำกันหน่อย เนื่องจากตอนนี้ตั๋วดำเหลือ 39 ใบเท่านั้น เพราะตอนแรกผมกะว่าจะไปเล่นเจ้าตัวโซนิก UR จะดีกว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดทั้งหมดแล้วกันนะครับสำหรับ ID นี้ผมบอกเลยว่าขายเอาใจตัวเองสุดๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยใครใจดีมาซื้อเนี่ยเหมือนได้บุญไปเลยแหละ อย่างแรกก็จะเป็นในเรื่องของกระเป๋านะครับผมที่เด่นๆหลั ลักๆ ก็จะมีพวกกล่องเศษส่วนฮีโร่พวกนี้นี่แหละก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะเท่าที่ผมไปเปิดใช้มาก็ไม่ได้เก็บอะไรเยอะแยะมากมายถึงแม้ว่าต่อให้เก็บเยอะก็ตามไอ้พวกกล่องเหล่านี้ก็จะไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมพวกเศษส่วนชิ้นส่วนฮีโร่เนี่ยไม่ได้ใช้อย่างแน่นอนครับใน meta ของ UR เนื่องจาก meta UR ต้องใช้กล่องและก็เศษชิ้นส่วนจิ๊กซอว์อะไรพวกเนี้ยใหม่หมดเลยนะครับผมทุกอย่างเนี่ยต้องเป็นแบบใหม่แบบแดงแบบสี UR หมดทั้งสิ้น เพื่อนๆไม่สามารถมาใช้พวกตัวละครเหล่านี้ได้แม้แต่เด็ดขาดนะครับผมไอ SSR ธรรมดา SSR บวกเนี่ยใช้ไม่ได้นะต้องเป็นของ UR สีแดงหมด ต่อมาก็จะมีในเรื่องตั๋วนะครับผมตั๋วดำเหลืออยู่ 39 ใบ ตั๋วม่วง 17 ใบ ตั๋วดำอุปกรณ์หรือว่าอาวุธนะครับผม 83 ใบ อันนี้ถือว่าดีและเยอะมากๆ ต่อมาก็จะเป็นพวกหินวิวัฒนาการนะ ก็จะมีของฮีโร่1ชิ้น กับปีศาจ3ชิ้น ซึ่งเอาเข้าจริงแล้ว อนาคตข้างหน้าไม่ได้ใช้แน่นอน เพราะตัวละครระดับ UR ต้องใช้ของใหม่ทั้งหมดนะครับที่เป็น UR ลูกแก้วราชาทะเลลึก1อัศวิน 1 บาคุซัน 1 เกริวกันชุบ 1 แล้วก็พิกก๊อตอีก 1 ยังไม่ได้แปลเปลี่ยน ส่วนพวกอุปกรณ์หรือว่าอาวุธเฉพาะ 3 ดาวก็มีดองไว้เหมือนกันนะครับผมสำหรับพวกตัวละครเก่าๆนะที่เป็นระดับ SSR ต่อมาก็มาดูพวกตัวละครเลยละกันนะ ตัวแรกเด่นๆหลักๆเลยนะครับผมจะเป็นแฟลชประกายแสง SSR บวก อันเนี้ย5ดาวเหลือง 5 ดาวม่วง ส่วน passive อันนี้จะเป็นเลเวลที่ 1 เท่านั้น อาวุธอุปกรณ์เฉพาะก็จัดไปเลย 3 ดาว ส่วนเหรียญตาระดับ S จัดไปเลย 6 ดาวเต็มๆ อุปกรณ์ที่สวมใส่ที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นเซตนี้นะครับผมมีความเร็วนะแล้วก็อัพดาวม่วงไปด้วย ถ้าเอาเข้าจริงไปเล่นเป็นเซตเมทัลไนท์ทั้งหมดเลยก็น่าจะดีไม่ก็อาจจะเป็นเซตโซนิกที่เป็นกรอบแดงจะดีกว่านะไอเซตนั้นเนี่ยมันจะเร็วที่สุด ต่อมาก็จะเป็นเมทัลไนท์ SSR บวกครับผมจัดไปแล้วครับ5ดาวเหลือง 4 ดาวม่วง passive ตรงนี้จัดมาเป็นเลเวลที่ 2 นะคุณผู้ชมบอกเลยว่าจัดปั้นสุดๆ จริงๆ อุปกรณ์อาวุธก็ 3 ดาวเช่นเดียวกันครับ ต่อมาก็จะเป็นพี่ด้วงนะ อัพเต็มไปเลย ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วอนาคตข้างหน้าไม่ค่อยได้ใช้หรอก แต่ถ้าใครอยากจะเล่นก็จัดไปได้ครับผม passive skill level ที่ 2 ด้วย อุปกรณ์ก็ 3 ดาวนะ ต่อมาก็จะเป็นอัศวินจักรกล SSR บวกครับ อันนี้ไม่ได้ปั้นสุดนะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่ 2 ดาวเท่านั้น เพราะ 3 ดาวไม่ได้จำเป็น เกริวกันชุบ SSR บวกก็ 2 ดาวเช่นเดียวกันครับผม ส่วนการปั้นก็จะประมาณนี้ ราชาทะเลลึก โอ้โห อัพมาเป็นแค่ 2 ดาวเท่านั้นนะครับผม เพราะว่า 3 ดาวมันเปลืองเกิน ต่อมาก็กาโร่ปั้นสุดเหมือนกันครับตัวนี้ซูเปอร์ดาร์กชายก็กะว่าจะปั้นสุดนะ แต่ไอเรื่อง ultimate อาวุธ 3 ดาวเนี่ยไม่ค่อยจำเป็น ผมว่าไม่ต้องปั้นสุดก็ได้ แต่ถ้าใครอยากจะได้อาวุธเฉพาะของเขาก็เดี๋ยวไปรอตอนมา return ก็น่าจะเก็บได้อยู่โกริบาส SSR บวกก็มีเหมือนกันครับผม นอกนั้นก็จะเป็นพวกตัวละครกากๆแล้วนะ ไม่ค่อยมีอะไรน่าเล่นนะครับผมพวกตัวละครเก่าๆอันว่าหลักๆก็จะมีประมาณนี้ ส่วนอุปกรณ์ก็จัดไว้ให้เรียบร้อยนะ มีใส่แดงๆเต็มๆประมาณนี้เลย หรือว่าถ้าไปเอาอัปเกรดเองก็ได้นะครับผมมีของทองไว้เต็มนะ ในส่วนนี้ก็สามารถไปปรับเปลี่ยนกันได้เลยแล้วแต่ชอบ ส่วนต่อมาเรามาดูในเรื่องของการเติมกันบ้างนะสำหรับ ID นี้ก็เติมไปอยู่ที่ 1,417 แบงค์นับรวมๆก็น่าจะเยอะอยู่ละมั้งและสำหรับเพชรที่เหลือใช้นะตอนนี้ 11,000 กว่าเม็ดบอกเลยว่ามีเพชรไว้ซื้อของได้ยาวๆครับอย่างเช่นตัวดำนะตอนนี้ก็จัดไปเลยครับผมอีก36ใบรวมๆกับของเดิมก็มีอยู่ทั้งหมด75ใบเลยนะครับในเรื่องของตัวดำแพ็กโซนตัวดำดาวกระจายตรงนี้ก็สามารถซื้อเก็บได้นะมันจะซื้อได้สูงสุดอยู่ประมาณ2แพ็คก็จะมีตัวดำดาวกระจายตรงนี้หรือว่าตัวดำอาวุธเนี่ยอยู่ที่6ใบนะครับผมในแต่ละครั้งที่เราซื้อต่อไปเดี๋ยวไปดูในเรื่องของ dungeon กันบ้างว่าผ่านด่านกันเยอะไหมแต่ก่อนอื่นเลยครับผมเองก็ต้องขอแวะขายของกันหน่อยจ้าตอนนี้ช่อง YouTube Angel DeathGame ได้มีระบบสมาชิกมาแล้ววิธีสมัครสมาชิกเพียงแค่กดคำว่าสมัครหลังจากนั้นให้เราเลือกแพ็กเกจในการสมัครได้เลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเป็นสมาคมฮีโร่ของวันพันแมนเดือนละ20 บาทก็จัดกันมาครับณตรงนี้รูปป้ายแชทสดนี่สวยงามมากมายเดี๋ยวจะมีอัปเกรดมาเรื่อยๆแล้วก็อีโมจิครับผมหน้าขำหน้ายิ้มหน้าโลโก้จัดหนักจัดเต็มใครที่ติดตามวันพันแมนหรือติดตามเกมเกมอื่นจากช่อง
Okay.
Angel DeathGame ก็อย่าลืมสมัครกันด้วยนะครับสำหรับ dungeon ตอนนี้อยู่ด่านที่25ก็ยังไม่ได้ผ่านอะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่าขี้เกียจเล่นท้าสู้บอสก็จัดเต็มครับผมเล่นได้ฟรีๆยาวๆกด auto ก็ผ่านหมดท้าสู้ราชาของอาวุธอุปกรณ์กรอบแดงก็เล่นได้จนถึงด่านสุดท้ายเลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องไปจัดทีมอะไรเลยนะเข้าปุ๊บกด auto ผ่านแน่นอน 100% ไม่ต้องกลัวว่าไม่ผ่านยังไงก็ผ่านแน่นอน 100% ครับสำหรับทีมที่1ก็จะประมาณนี้ทีมที่2ก็จะประมาณนี้กดยังไงก็ผ่านครับอ่ะกดข้ามให้ดูสำหรับทีมแรกต่อมาทีมที่2ก็กดข้ามไปเลยครับไม่ต้องไปเล่นอะไรมากมายครับเน้นกดข้ามอย่างเดียว auto win ชิวๆส่วน dungeon อุปกรณ์ต่างๆก็สามารถเล่นได้ auto นะครับผมด่าน15หมดเรียบร้อยท้าสู้พิเศษก็ด่าน10นะสำหรับฮีโร่กด auto ผ่านได้เช่นเดียวกันปีศาจก็ด่าน10ก็กำลังจะผ่านต่อมาจะเป็นระบบ rune นะครับผมก็จะเป็นเลเวลที่2ทั้งหมดเลยประมาณนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีแผ่นกลยุทธ์นะครับผมหรือพลังแฝงแบบพิเศษก็จัดมาประมาณนี้ส่วนช่องอื่นๆผมไม่ได้จัดเรียงไว้สักเท่าไหร่นะอันนี้ค่อยไปจัดเรียงอีกทีนึงพอดีผมอยากจะเรียงให้มันสวยๆเอาเป็นว่าเนี่ยประมาณนี้สวยที่สุดละถ้าใครอยากจะเรียงก็ดูฮะของสีทองสีทองเต็มหมดครับอัพ1ดาวแล้วก็อัพสามารถ 2-3 ดาวอัพได้หมดครับดูการ์ดอัพดาวอุปกรณ์ก็เยอะเหมือนกันครับผมอยู่ที่41ใบตัวม่วงตรงนี้ผมดองไว้ให้แบบเต็มๆครับ100กับ600แล้วก็มี45ใบเปิดตัวม่วงตรงนี้ก็อีก48ใบชิวๆจ้ะใครที่สนใจสามารถทักมาหาที่ Facebook ผมได้เลยนะครับตามนี้นะผมจะขายอยู่สักประมาณหลักพันนะครับผมก็เริ่มต้นที่สักประมาณ 6,500 แล้วกันอันนี้ถือว่าขายแบบเอาบุญนะแต่เอาเข้าจริงถ้าเกิดว่าใครติดตามช่องของผมก็สามารถลดราคาได้นะแล้วแต่ความเหมาะสมของเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามาคุยกับผมในเฟซส่วนตัวได้เลยใครที่อยากซื้อก็ติดต่อมาใครที่ไม่อยากซื้อก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ส่วน ID เซิร์ฟเวอร์จีนผมเองก็มีเหมือนกันนะจะให้ผมสมัครให้หรือจะเอารหัสที่มีตัวละครอยู่แล้วก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับ
Okay.
ID เซิร์ฟเวอร์จีนเอาเป็นว่าทั้งหมดนี้ก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับการอำลาเซิร์ฟเวอร์337ยังไงก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน